ต้มไปเปื่อยๆนะครับต้มไปเปื่อย ยำมันมวนกรุบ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  มันผู้ใดมักแขวดีๆแน่กัน กรุบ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 เอาแบบกรุบกรุบนะครับเพราะว่าผมนี่ต้องเปื่อยๆจังหน่อย สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ย่างนอก โค้ยหน่อยครับโค้ยหน่อย โค้ยงัวนะครับแล้วก็ไข่หำนะครับฮ้อนๆเลย ต้มมาใหม่ๆนะครับ ต้มมาใหม่ๆเลยมีไข่หำนะครับ กินกันแบบ อันนี้หนอกมันนะครับ หนอกนี่ย่างแห้งจักหน่อยนะครับ แห้งจักหน่อย มาเบิ่งไข่หำ แจ่วเพียครับ <coughs> หากินยากนะครับ อันนี้จะหากินยากจักหน่อย ส่วนใหญ่แต่ละตัวนี่ขนาดง้วนง้วใหญ่แต่ว่าหำน้อย <laughs> ง้วใหญ่แต่หำน้อยครับ ต้มจนเปื่อยครับ อันนี้อยากแห้งจักหน่อยครับ เนื้อนอก ตัวเดียวอันเดียว ตัวเดียวอันเดียวเนี่ยครับต้องต้มให้เปื่อยนะครับ ต้มให้เปื่อยเปื่อยนะครับ จิ้มแจ่ว อืม โอ้แซ่บเปื่อย โอ้เข้าท่า <coughs> ตัวเดียวอันเดียวควายน้อยควายน้อย งัวใหญ่ควายน้อย <laughs> ไข่หำเบิ่งครับเบิ่งไข่หำนี่ พ่อค้าบอกว่าโอ้ยควายบักใหญ่ควายน้อยควายน้อยๆว่าซั่นครับ <laughs> ต้มเปื่อยๆนะครับต้มเปื่อยๆใจเย็นๆนะครับต้มเตาถ่านไปเรื่อยๆ เคี่ยวให้ได้นะครับ อืม แต่ว่านอกนี่บ่ผ่าน ยายเพิ่นย่างไว้นะครับ ผู้เฒ่าย่าง มันแห้งมันแห้ง <coughs> ต้องย่างแบบมีเดียมบ่ อืมครับ อืม ไข่หำครับ ถ้าบ่ได้มักอ่อมนะครับ โอ้ แม่นแท้ <coughs> แม่นแท้ครับ ซื้อมาแล้วอย่าลืมนะครับ <coughs> ต้มไปเปื่อยนะครับต้มไปเปื่อย ยำมันมวนกรุบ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  มันผู้ใดมักแขวดีๆแน่กัน กรุบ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 เอาแบบกรุบกรุบนะครับเพราะว่าผมนี่ต้องเปื่อยๆอย่างน้อย อืม ไข่หำ ไข่หำตัวครับ โอ้ น้ำแตก นี่นะไข่หำครับ ไข่หำหน่อย ค่อยหน่อย เจ้าของเจ้าของเขียงงัวบอกค่อยหน่อยแต่งัวใหญ่บอกค่อยหน่อยหน่อยหนึ่งมา <laughs> นั่นแหละแท้ เฮ็ดเปื่อยๆครับ หนังมวนเนาะ โคยมัน ตัวเดียวอันเดียวนะครับ หากินยาก นี่มันเปื่อยจังซี่ครับ โอ้ เสียดายแต่เนื้อหนอกครับแห้ง แห้งเกินไป คำว่าแห้งมันจะ อืมแห้ง แล้วก็แซ่บนะครับเนื้อหนอก ถ้าน้ำย่างต้องหาแต่เนื้อหนอก ซื้อมาไว้ สี่ห้าโล แต่พอซื้อไว้แล้วครับ มันหายาก อู้ อืม คำใหญ่เลย โอ้ ฝากไว้นำนะครับเด้อ คลิปนี้ครับ ตัวเดียวอันเดียว หำงัว โคยงัวครับ ต้มไปเปื่อย ต้มไปเปื่อยน้ำจิ้มเด็ดๆนะครับ สิออกมาจั่งซี้ครับอ่ะ ส่งท้ายจักคำหนึ่ง โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ